สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ฟาร์มฟ้าใสนะครับตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับผู้ชมครับ ผมไม่สามารถที่จะอธิบายรายละเอียดได้หมดนะครับผมจะให้ผู้ชมดูด้วยตาของท่านเองนะครับว่าวัวที่นี่มันสุดยอดขนาดไหนนะครับวัวที่นี่ได้รับรางวัลมากมายเลยครับผู้ชมครับมาแล้วครับมาแล้วครับมันจะชนผมหรือเปล่าครับว้าวครับ จมูกแดงครับผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านข้างของวัวนะครับผู้ชมครับ ท่านดูแล้วท่านจะร้องโอ้นะครับให้ร้องฮู้นะครับ นี่แหละครับ ทำไงผมจะผมยังไม่กล้าเข้าไปครับผู้ชมครับผมกลัววัวจะชนครับ นี่คือด้านข้างครับด้านข้าง ที่ฟาร์มฟ้าใสนะครับ วัวที่นี่ได้รับรางวัลมากมายเลยนะครับได้ใบ certificate ได้ใบรับรองเยอะแยะมากมายเลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายใบรับรองแล้วก็ใบ certificate ให้พวกท่านดูนะครับ นี่คือนะครับรางวัลของนะครับ ฟาร์มฟ้าใสนะครับโอ้โหครับผู้ชมครับ มันเยอะจริงๆนะครับเยอะกว่าผมวิ่งว่ายกีฬาอีกนะครับ เยอะมากเลยครับนี่คือรางวัลนะครับใบ certificate ที่ไปประกวดวัวมานะครับการันตีจริงๆว่า ฟาร์มนี้นะครับคุณภาพคับจอจริงๆครับผู้ชมครับ นี่ครับเยอะมากเลยครับผู้ชมครับ ดูจนลายตาเลยครับผู้ชม นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็น วัวตัวตัวผู้นะครับ ที่ เตรียมไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับอายุประมาณสิบหกเดือนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ เจ้าของนะครับเอาให้มันยืนขึ้นให้ดูสรีระนะครับ
มันลก ลกลง
โอ้ กี่กี่เดือนครับตัวนี้ครับ
ประมาณสิบหกเดือน
สิบหกเดือนนะครับโอ้โหผู้ชมครับดูครับ อือหือขนเหมือนกับไอ้เขาเรียกว่าอะไรดีฮะ เหมือนกับแกะอะไรครับผู้ชม โอ้โห ผมไม่มีความรู้เรื่องวัวมาก่อนนะครับผมได้แค่ร้องโอ้โหอย่างเดียวเพราะว่ามันสวยครับผู้ชมครับ อือหือสวยงามมากๆครับผู้ชมครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์ในอนาคตเลยใช่ไหมครับ อือหือ สวยงามมากๆเลยครับผู้ชมครับ เจ้าวัวก็เป็นใจเป็นงานจริงครับยืนให้ถ่ายอยู่นี่แหละครับให้ดุกดิกเลยครับผู้ชมสุดยอดจริงครับเหมือนวัวมืออาชีพเลยครับผู้ชมครับ ไหนดูตูดนิดหนึ่งนะฮะ โอเคสวยงามมากๆครับ นี่คือว่าที่พ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาที่เจ้าวัวตัวที่สองนะครับชื่อน่ารักมากเลยครับชื่อใบใบตองนะครับ เนี่ยครับในหูก็จะมีชื่อคุณพ่อนะครับเดอะซันนะครับลักษณะของวัวที่นี่นะครับ โอ้นะครับยาวเหมือนรถไฟเลยครับผู้ชมครับอือหือนะที่เด็ดจริงๆครับวัวที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมไล่เรียงไปให้หมดเลยครับขาเขอนะครับ เกิดมาก็ไม่เคยเห็นวัวสวยขนาดนี้มาก่อนนะครับผู้ชมโอ้ นานแล้วครับวัวร้องนะครับผู้ชม โอ้ขออนุญาตจับนะครับมันจะถีบผมไหมครับ ไม่ถีบนะ โอ้แน่นแน่นแน่นครับแน่น โอ้โหสวยมากเลยครับตัวนี้นะครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่ประมาณหกร้อยกิโลนะครับโอ้โห อืมครับตัวใหญ่มากครับผู้ชมครับผมเกิดมายังไม่เห็นวัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับผมจะเรียกว่าวัวไดโนเสาร์แทนวัวชาโลเล่แล้วกันครับเพราะมันตัวใหญ่จริงๆครับผู้ชมครับวัวที่นี่มีประมาณยี่สิบตัวนะครับยี่สิบตัวเลยครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปเกือบทุกตัวให้ผู้ชมได้ดูนะครับว่า วัวที่นี่นะครับมันมีทีเด็ดยังไงบ้างไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับเรามาที่ฟาร์มฟ้าใสนะครับนี่คือวัวนะครับที่อยู่ที่คอกฟาร์มฟ้าใสนะครับ เนี่ยผู้ชมครับสวยงามมากๆเลยนะครับ ผมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คนเลี้ยงวัวหรือไม่ใช่คนดูวัวเป็นนะครับแต่ผมรู้ว่ามันสวยเพราะอะไรครับมันตัวใหญ่ครับผู้ชมครับแล้วก็ มีขนเหมือนไอ เขาเรียกแกะนะครับขนปุกปุยเลยครับผู้ชมครับเนี่ยครับ ขออนุญาตจับนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ อ๋อนะครับในหูก็จะมี เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าโค้ดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ของสายพันธุ์นะครับ วัวที่นี่มีประมาณยี่สิบตัวนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกตัวเลยนะครับว่า มีลักษณะเด่นยังไงแต่ผมอธิบายไม่เป็นนะครับเดี๋ยวให้ผู้ชมดูกันเองนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากๆเลยครับ ฟาร์มที่นี่นะครับรับผสมเทียมนะครับแล้วก็ผสมสดนะครับรับแต่งกีบแต่งเขาด้วยนะครับผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับเป็นวัว ที่ผสมระหว่างบราห์มันกับชาโลเล่นะครับก็ได้ลูกมาลักษณะหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนั้นเป็นบราห์มันเลยครับผู้ชมครับสวยงามมากครับตัวนั้นครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้แหละครับมันจะชนผมหรือเปล่าครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยครับผู้ชมครับ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น เนี่ยฮะสวยงามมากๆครับผู้ชมครับ อันนี้เขาเรียกบราห์มันนะครับ ตัวนอนก็สวยนะครับผู้ชมครับผมผูกเขาไม่ได้ครับเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยครับ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับผู้ชมครับพอวัวตัวนี้นะครับ ถ้ามีร้อยตัวก็สวยร้อยตัวนะครับมันสวยทุกตัวครับผู้ชมครับ เดี๋ยวดูด้านนู้นครับ ตอนนั้นเป็นนะครับลูกวัวสองตัวนะกำลังนอนหลับอยู่ครับขนเหมือนแกะเลยครับผู้ชมครับน่ารักมากเลยครับ ตัวนี้นะครับเจ้าของเจ้าของฟาร์มเขาบอกว่ามันเป็นพันธุ์กำแพงแสนนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับว่าคำว่ากำแพงแสนมันเป็นยังไงครับแต่รู้ว่ามันสวยเพราะว่าอะไรครับ มันตัวใหญ่แล้วก็เนื้อแน่นมากเลยครับผู้ชมครับ นี่ฮะ สวยมากครับผู้ชมครับ นี่ครับ อ่านั่นนั่นนั่นมาหาแล้วครับมาหากล้องแล้วครับ มาหากล้องแล้วครับ สวยงามมากๆครับ ท่านใดสนใจผสมสดนะครับผสมเทียมก็ ติดต่อมาได้นะครับที่ฟาร์มฟ้าใสนะครับอยู่ที่อำเภอ เมืองนะครับตำบลสำโรงนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฟาร์มที่นี่นะครับได้รับรางวัลมากมายเลยครับผู้ชมเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็พ่อพันธุ์นะครับ มีใบรับประกันเยอะแยะมากมายเลยครับที่ไปประกวดแข่งขันได้นะครับ ตอนนี้นะครับวัวสองตัวนี้ก็ จับยานมนะครับผู้ชมครับเพื่อที่จะรอผสมแล้วก็ รอคนที่ถูกใจที่ใช่มารับไปเลี้ยงดูนะครับ ตัวนี้ก็สวยครับผู้ชมครับ โอ้โหนี่ครับสวยงามมากๆนะครับผู้ชมครับ อ๋อ วัวผมก็เยอะนะครับแต่ไม่สวยเท่านี้นะครับ กำลังคิดในใจว่าทำไงจะมีวัวสวยขนาดนี้เหมือนกับเขานะครับ ถ้าท่านอยากได้วัวสวยท่านก็ต้องรู้จักคำว่าเร้าใจครับราคาเร้าใจนะครับผู้ชมครับ อือหือท่านดูนะครับว่าวัวที่นี่นะครับ มันสุดยอดขนาดไหนท่านดูเอาเองแล้วกันนะครับ ผมบอกได้ไม่หมดหรอกครับเพราะมันสวยทุกตัวจริงๆครับผู้ชมครับ โอ้โหนะครับ สวยงามมากๆครับผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ เพศเมียเหมือนกันนะครับ ดูขนนะครับ ดูหน้าตานะครับ อนาคตก็คงจะเป็นแม่พันธุ์ดีๆนี่แหละครับเพราะวัวในพันธุ์ฟ้าใสฟาร์มสวยทุกตัวนะครับ สวยทุกตัวจริงๆครับผู้ชมครับ นี่คือฟางนะครับฟางที่ใช้เลี้ยงวัวครับผู้ชมครับ การจะเลี้ยงวัวระดับนี้นะครับ ฟางมันต้องเยอะขนาดนี้ครับผู้ชมครับอ่า เหมือนภูเขาเลยครับผู้ชมครับ เหมือนภูเขาเลยครับดูฟางครับ หอมแดงมาแล้ว นะครับเหมือนภูเขาเลยครับผู้ชมครับ ใหญ่มากๆครับอลังการงานสร้างจริงฟางนี่ฮะ ดูฮะ ท่านผู้ชมดูนะครับ นั่นน่ะเห็นไหมครับ เห็นกิตติบัตรนะครับผู้ชมครับ เห็นเกียรติบัตรนะครับโอ้โหครับ มันไม่ธรรมดานะครับฟาร์มนี่ครับมันไม่ธรรมดาจริงๆครับผู้ชมครับ นี่ครับวัวนะนี่คือวัวที่อยู่ในคอกนะครับวัวตัวนี้นะครับเจ้าของเขาบอกว่านะครับมันอายุเกือบสองปีแล้วนะครับเป็นแม่พันธุ์อย่างดีเลยครับผู้ชมครับ สวยงามมากๆครับผู้ชมครับ อือหือนี่ฮะ ผมดูวัวไม่เป็นนะครับผมดูวัวไม่เป็นนะครับดูไม่เป็นแต่ว่า รู้ว่ามันสวยเพราะอะไรครับตัวมันใหญ่ครับผู้ชมครับอือหือวัวหรือไดโนเสาร์ครับผู้ชมครับ นี่ครับตัวใหญ่มากๆเลยครับผู้ชมครับ นี่ก็ตัวใหญ่จริงๆเลยครับผู้ชมครับ อืมสวยงามมากๆเลยครับ นั่นครับ นี่คือฟาร์มฟ้าใสนะครับ อยู่บริเวณนะครับตำบลสำโรงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ วัวที่นี่นะครับสวยงามมากๆครับผู้ชมครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับฟาร์มฟ้าใสครับที่ให้ จงัยtv นะครับได้มาถ่ายวัวสวยๆไปให้ พี่น้องได้ดูนะครับผมเป็นคนที่มีความรู้เรื่องวัวนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับแต่ว่าวัวที่นี่นะครับมันสวยจริงๆครับผู้ชมครับโดยเฉพาะเจ้าตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านข้างให้ดูครับว่ามันสวยขนาดไหนครับผู้ชมครับ นี่ครับผู้ชมครับ สวยไหมครับ ฮ่ามีเกาขาเล่นกล้องด้วยนะครับ